แดดดีมากๆเลยครับทุกคนตอนนี้ เหมาะแก่การออกกำลังกายมากเลยครับ สวัสดีคุณอภิชิตนะครับ แดดดีมากเลยครับตอนนี้ คุณอภิชิตอยู่แถวไหนครับ ตอนนี้แดดแรงมากเลยนะครับตอนนี้ แดดแรงสุดๆเลย สวัสดีคุณแม่เก๋คิดถึงวิวนี้ แม่เก๋อ่าอันนั้นหาย ที่นอนหายแล้ว ไม่ได้ขึ้นมานอนบ่อย ที่นอนก็หายแล้วแม่ ไม่รู้ใครเอาไป คิดถึงวิวนี้ ทำไรเนาะ ชมวิวนิกกี้ชมวิว ชมวิวแดดแห้ง นิกกี้แสดงที่ไหนวันนี้ แม่ดูตึกไหมแม่ เดี๋ยวจะเอาให้ดูตึก ตึกใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ย ดูตึกดิแม่นี่ นี่ตึกใหม่นะ ตึกใกล้เสร็จแล้วมาไหมแม่แม่เก๋ มาไหมแม่เก๋ เสร็จแล้วนะตึกอะ ส่องรถส่องลาก่อนส่องคนกัน แม่ตึกเสร็จแล้วนะแม่มาไหมแม่ วันนี้แสดงที่ร้อยเอ็ดปันไดซิมาอันกทมเนาะสิไปเบิ่งเด้อ สิไปให้กำลังใจเด้อ เสร็จแล้วเด้อแม่เด้อแปดชั้นนะแม่อยู่ชั้นไหนดี โอ้แดดแรงมากวันนี้แดดที่ร้อยเอ็ด แสงแสดง คือแดดแรงมาก แม่เก๋อ่าที่นอนหาย ที่นอนของพวกเราหายหมดแล้ว มุมนี้ มุมนอน ไปทำงานก่อนใกล้เลิกแล้ว